สวัสดีค่ะ นางฟ้า กู้ภัย หัวใจเกินร้อย น้องการ์ตูน จิตอาสาตั้งแต่ 5 ขวบ น้องการ์ตูน กู้ภัยวัยจิ๋ว หนูน้อยเน็ตไอดอลชื่อดังที่เป็นอาสากู้ภัย คอยช่วยเหลือประชาชน อย่างเด็กหญิง การพิชชา จินแสหรือน้องการ์ตูน เริ่มเข้าสู่วงการช่วยเหลือผู้คน นอกจากนี้น้องยังมีความสามารถในด้านการปฐมพยาบาล เธอทำได้เกือบทุกอย่าง ไม่แตกต่างไปจากผู้ใหญ่เลยแม้แต่น้อย ทั้งนี้เรื่องราวของน้องการ์ตูนยังถูกบันทึกภาพนำเสนอให้ประชาชนได้รับทราบจากสื่อ จนทำให้น้องกลายเป็นที่จดจำของใครหลายๆคน จุดเริ่มต้นมาจากการที่ว่าจำไม่ได้ว่ามาทำงานกู้ภัยเมื่อไหร่ แต่จำได้ตั้งแต่สมัย 2-3 ขวบ จะเห็นพ่อกับแม่ซึ่งเป็นกู้ภัยออกหน่วยปฏิบัติงานเป็นประจำ โดยพาขึ้นรถไปด้วย จึงเห็นภาพการช่วยเหลือตั้งแต่จำความได้ การปฐมพยาบาล คุณพ่อเป็นคนสอนให้น้อง หากมีอบรมเกี่ยวกับการช่วยเหลือ พ่อก็จะพาไปดูวิธีที่เขาสาธิตให้ตลอดจนจำได้ เมื่อกลับมาบ้านก็มาฝึก ตอนที่ได้ออกทีวี เวลาไปไหนมาไหนกับคุณพ่อ มีแต่คนรู้จัก บางครั้งขอถ่ายรูปบ้าง บางครั้งก็จะมีคนให้เงินเป็นค่าขนม และน้องก็ได้เก็บเงินไว้เพื่อไปบริจาค นอกจากนี้คุณพ่อของน้องการ์ตูนยังได้เล่าว่า ตนนั้นแต่งงานและมีบุตรสาวเพียงคนเดียวคือน้องการ์ตูน เราทำงานที่เทศกิจ เทศบาล เมืองปัก แต่ได้ย้ายเข้ามาประจำตำแหน่ง คนขับรถพยาบาล หลังเลิกงานก็ไปกับหน่วยกู้ภัย ประจำจุดคอยช่วยเหลือประชาชน แล้วก็พาน้องการ์ตูนไปด้วย ไม่อยากให้น้องอยู่บ้านตามลำพัง จนกระทั่งน้องอายุได้2 ขวบ เริ่มฉายแวว ตอนนั้นไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่ลพบุรี น้องก็คอยช่วยเหลือหยิบของชิ้นเล็กๆ ให้กับคนอื่นๆ ที่มาขอรับความช่วยเหลือ น้องก็ทำของน้องเอง ทุกๆปีจะมีการไปช่วยเหลือตามงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานใต้ ตะวันออกไปหมด จะไปเจอกับกู้ภัยอื่นๆ แดดก็ร้อน แต่น้องก็ยังอยากทำอยู่ หลายๆคนเคยถามพ่อของน้องเรื่องที่น้องมาทำอาสา เขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของน้องเสมอ หากมีเหตุการณ์ที่ไม่จำเป็น ก็ให้น้องนั่งอยู่ในรถ ส่วนเรื่องการเรียนก็ให้น้องเรียนเหมือนคนอื่นๆตามปกติ การเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี ทางบ้านแบ่งเวลาให้น้องรับผิดชอบ ห้ามทิ้งเรื่องเรียน ขนาดมีรายการทีวีช่องหนึ่งมาขอถ่ายทำแนวสกู๊ปชีวิตจิตอาสา ต้องใช้เวลาถ่ายทำเกือบเดือน แต่เราก็ได้ปฏิเสธ เพราะกลัวกระทบกับการเรียนของน้อง ตัวแค่นี้แต่น้องสามารถฉายแววเป็นอาสาได้ แถมเก่งอีกด้วย ขอชื่นชมค่ะ แถมปัจจุบันน้องยังทำจิตอาสาอยู่ และน่ารักมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ขอบคุณค่ะ